สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nikki Cooking My Way Channel นะคะ รู้ไหมคะว่านี่อะไร หางหมูค่ะ พอดีนิกไปได้หางหมูมานะคะ แล้วก็มีไข่ นิกจะทำพะโล้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นตั้งกระทะนะคะ ให้ร้อนประมาณนึงค่ะ นี่เป็นสูตรของที่บ้านนิกเองนะคะ สูตรไม่ต้องใช้ซีอิ๊วดำค่ะ ไม่ต้องใส่ผงพะโล้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็ใส่โป๊ยกั๊กค่ะ กับอบเชยลงไป อันนี้หักครึ่งหน่อยนะคะ โอเค อันนี้ถ้าเกิดเราไม่ชอบกลิ่นแรงเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นี่ก็จะใส่ประมาณแค่นี้ เดี๋ยวอีกสักครึ่งดอกค่ะ แล้วก็คั่วไปนะคะ ให้หอมนิดนึงค่ะ คั่วแบบแห้งๆแบบนี้เลยนะคะค่ะ หลังจากที่เราคั่วได้กลิ่นหอมประมาณนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ลงไปเลย ก็สองช้อนพูนๆค่ะ อันนี้ถ้าเกิดไม่หวานมากนะคะ ถ้าเกิดเราชอบหวานเราเราเพิ่มทีหลังได้นะคะ เบาไฟหน่อยค่ะ อันนี้นิกทำเตาไฟฟ้านะคะ มันก็จะคอนโทรลยากกว่ากันนิดนึง นี่ก็จะเคี่ยวน้ำตาลค่ะ กับโป๊ยกั๊กนะคะ ช่วงที่ใส่น้ำตาลลงไปต้องคนตลอดนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ นี่ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไป คนด้วยกันเลยหลังจากนั้นก็เติมน้ำค่ะ ประมาณลิตรหนึ่งนะคะ เหลือไว้ในหม้อครึ่งลิตรค่ะ นี่ก็จะใส่แค่ลิตรเดียว เพราะเดี๋ยวนี้ก็จะไปตุ๋นในหม้อนะคะ ช่วงนี้เราก็เร่งไฟได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าน้ำมันก็จะออกมาสีนี้เอง โดยที่เราไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ นี่ก็จะใส่หางหมูลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวนิกจะขออนุญาตเปลี่ยนไปใส่หม้อนะคะ จะตุ๋นในหม้อค่ะ จะสะดวกกว่าค่ะ ค่ะ นิกเปลี่ยนมาใส่หม้อแล้วนะคะ แต่เราก็จะเติมน้ำไปอีกหน่อยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ตุ๋นสักพักนึงค่ะ สักครึ่งชั่วโมงก่อนนิกถึงจะใส่ไข่นะคะ สีก็จะประมาณนี้นะคะ รสดีค่ะ จะใส่ลงไปตุ๋นด้วยเลย ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ จะใส่ลงไปอีกนะคะ ก็อันนี้ละค่ะ ทัพพีหนึ่ง เดี๋ยวเราตุ๋นไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเติมไข่ทีหลังนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดมีรากผักชีหรือต้นผักชีนะคะ ก็ใส่ไปให้หอมทีหลังค่ะ เดี๋ยวเราใส่ทีหลังนะคะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ก็ตุ๋นมา น้ำก็จะยุบลงนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ อุ้ยมีเปลือก เดี๋ยวนี้ก็จะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ เพราะว่าเราจะตุ๋นไปอีกค่ะ เติมน้ำให้ท่วมไข่เลยค่ะ เดี๋ยวนี้จะใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ เพิ่มไปค่ะ เพิ่มความหวานค่ะ หนึ่งช้อนชา สองช้อนชา สามช้อนชาค่ะ ถ้าเกิดเราชอบหวานกว่านี้นะคะ เราก็เติมอีกได้ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่านิกต้องการให้หางหมูเขาเปื่อยกว่านี้หน่อยนะคะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ สี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราตุ๋นนานเหมือนกันนะคะ น่าจะชั่วโมงกว่าได้ค่ะ เพราะว่านิกต้องการให้หางหมูเขา ตุ๋นได้ที่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือเอาช้อนจิกก็คือเข้าเลยค่ะ สีไข่ก็จะเริ่มเปลี่ยนเห็นไหมคะ แต่พะโล้เนี่ยถ้าเกิดเราทำแล้วค้างคืนไว้นะคะ จะกลมกล่อมมากค่ะ ช่วงเวลาที่นิกตุ๋นนิกก็จะเติมน้ำเรื่อยๆนะคะ เวลาน้ำยุบก็เติมน้ำเรื่อยๆ นี่ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะ พะโล้ไม่ยากเลยค่ะ พะโล้แบบไม่ต้องใช้ผงพะโล้ค่ะ แค่มีปุ๋ยกั๊กกับอบเชยนะคะ ก็ทำได้แล้วค่ะ ลองทำทานกันดูค่ะ ยังไงคลิปนี้นิกก็จะขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ